สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับ Biker TH นะครับ ใน อี พี ที่แล้วเนี่ย เราได้เทียบกันหมัดต่อหมัดระหว่างเจ้า Africa Twin นะครับพัน แอล สอง กับ Africa Twin พันร้อยนะครับ แอล สี่ ตัวใหม่ล่าสุดจากค่าย เอ พี Honda นะครับผม และที่อยู่ตรงหน้าผม สาม คันนี้นะครับ มันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ ๆ เลยอ่าสำหรับตัวที่ผมนั่งอยู่ตัวสีดำตัวนี้นะเขาเรียกว่าตัวเกียร์ เอ็ม ที นะครับ ซึ่งเขาจะมีด้วยกัน สอง รูปแบบก็คือสีดำแล้วก็สีแดงนะครับ จากด้านหน้าจะเห็นได้ชัดเจนนะครับ ในเรื่องของบังลมหรือว่าชิวหน้า ซึ่งหลายคนถามว่า เอ้ยทำไมมันมันเล็กจังอะไรเงี้ย คือความแตกต่างของมันนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู ในขณะที่เราขับขี่แบบออฟโรดเนี่ย บางเส้นทางเราต้องมีการยืนขับนะครับ พอยืนขับเนี่ย ถ้าชิวหน้าเขายาวแบบตัว Adventure Sport เนี่ย มันจะแทงคอนะ เพราะฉะนั้นผู้ผู้ขับขี่อาจจะซีเบ้งเท่งทึงได้นะ และมันไม่สามารถปรับได้นะครับในตัว เอ็ม ที นะครับทำไมผมถึงเรียก เอ็ม ที นะครับ เพราะว่ามันเป็นเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ manual นั่นเอง ในส่วนของ ดี ซี ที เนี่ยมันจะอยู่ในตัว แอล สี่ หรือว่า Adventure Sport ข้างๆนี้นะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมลงแล้ว <laughs> อีกจุดหนึ่งเนี่ยจะเป็นในเรื่องของไฟ Cornering Light นะ ไฟ Cornering Light เนี่ยของเขาจะไม่มี มีเฉพาะไฟหน้าอย่างเดียวนะครับ ไฟ Cornering Light จะมีแค่ตัว Adventure Sport หรือตัว แอล สี่ ตัวนี้นะครับ ไล่ลงมาเลยนะครับ ต่อมาในเรื่องของโช้คอัพนะครับ สังเกตว่าตัว เอ็ม ที เนี่ยระยะเขาจะเยอะกว่านะครับ ระยะเขาจะเยอะกว่า คือง่ายๆเขาขับขี่แบบแนวบู๊ล้างผลาญนั่นเอง ซึ่งความแตกต่างระหว่างโช้คอัพของเขาเนี่ย ตัวนี้เป็นโช้คอัพจากค่ายโชวะเหมือนกันนะครับ แต่แตกต่างกันคือตัวนี้จะเป็นโช้คอัพแบบไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้าเนี่ยสามารถปรับได้ทั้งแบบอัตโนมัติ แล้วก็ปรับได้แบบ manual นะครับ อยู่ที่ผู้ขับขี่เลือกสไตล์การขับขี่ได้เลยนะครับ แต่สำหรับตัวนี้ปรับแบบ manual เท่านั้นนะ ไล่มาต่อที่ยางกันเลยนะครับ ยางสังเกตว่าตัว Adventure Sport เนี่ยเขาจะมีการถักของซี่ลวดแบบไขว้นะครับ แบบไขว้หมุดจะจับตรงขอบขอบล้อนะครับ ซึ่งรูปแบบนี้เนี่ยเวลาเกิดการกระแทกหนึ่งเขารับแรงได้ดี และสองนะครับ ลมมันจะไม่ออกตรงหมุดด้านตรงกลางนะครับ เพราะเขาจับด้านข้าง ตัวนี้เขาเรียกแบบ tubeless tubeless เนี่ยก็คือไม่มียางในนะครับ ถ้ามียางในก็จะเป็นตัวนี้นะครับ อ่า จะเป็นตัวนี้ที่มียางใน ออกสไตล์ดิบๆ enduro เลยทีเดียว อีกจุดต่อมานะครับ ไล่กันมาเลย อีกจุดต่อมาในเรื่องของ อ่าเขาเรียกว่า เอ ซี socket นะครับ เอ ซี socket ตัวนี้ อ่า ตัวนี้เนี่ยจะมีในส่วนของตัว Adventure Sport นะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านนู้น อ่า ก็คือมันมันเป็นไฟที่ เราสามารถใช้อ่าอเนกประสงค์นะครับ หรือว่าชาร์จแบตโทรศัพท์อะไรพวกนี้ได้ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้เป็น parking brake นะ ไม่ใช่คลัตช์นะครับ คลัตช์จะมีแค่ตัว เอ็ม ที สีดำกับสีแดงเท่านั้น อ่า และอีกส่วนหนึ่งนะครับ ความแตกต่างอีกอย่างหนึ่ง ก็คือตัว Hand Grip Heater นะครับ ตัวนี้อ่าสังเกตสายไหมฮะ มันจะมีสายตรงนี้อยู่ Hand Grip Heater เนี่ยจะมีในตัว Adventure Sport นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวที่ทำให้ผู้ขับขี่เนี่ย อุ่นมือในขณะขับขี่นะครับ ส่วน โช้คอัพหลัง sub tank อ่ะมันจะมี sub tank ทุกตัวนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นโช้คอัพหลังไฟฟ้า เนี่ย จะเป็นโช้คอัพหลังไฟฟ้านะครับ อ่าแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ พอไม่มี parking brake แล้วตัวนี้ก็จะหายไปในส่วนของเกียร์ เอ็ม ที อ่าเดี๋ยวเราไปดูเกียร์ เอ็ม ที กันครับ เห็นไหมครับ มันก็จะหายไป และที่สำคัญตัว เอ็ม ที เนี่ยเขาจะมีการอ่าเขาเรียกโชว์ subframe ที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ subframe ก็จะเป็นตัวนี้อ่าตัวนี้เนี่ยเขาจะเห็นโครง frame truck แบบชัดเจนนะครับ ตัวนี้ แต่ก็สามารถปรับตั้งโช้คอัพหลังได้ตรงนี้ครับ ปรับตั้ง preload ได้ ตามการใช้งานของผู้ขับขี่อ่า เห็นไหมครับว่ามันกระทัดรัดแค่ไหนสำหรับตัว เอ็ม ที ทั้งสองตัวนะครับ ซึ่ง ต้องถาม ผู้ใช้งานว่าอยากได้ feeling แบบไหนมากกว่า อ่าก็อยู่ที่ท่านเลือกแล้วนะครับอ่ะทีนี้เรามาฟังราคากันบ้าง สำหรับราคา ตัวนี้เปิดตัวที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ในช่วงแนะนำเนี่ยเราจะอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับสำหรับตัว เอ็ม ที นะครับ ตัว เอ็ม ที นี้ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะครับ ถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับสาย Adventure ก็ หอมปากหอมคอนะฮะสำหรับ ซี อาร์ เอฟ เขาเรียกว่า All New ซี อาร์ เอฟ หนึ่งพันร้อย นะครับในปี สองพันยี่สิบ ใน อี พี หน้าเนี่ย Biker TH จะพาท่านไปพบกับรถรุ่นอะไรนะครับ โปรดติดตามชมตอนต่อไปอย่าลืมกดกระดิ่ง Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเซลดนชนะสอนกาลวงจาก Honda Big Wing ธนบุรีก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ